เออมันน่าจะน้อยแหละ
ว่าผู้ถามมันแตกมันบอก
ใช่
สวัสดีครับจากช่องจ่าใจ M1 วันนี้เวลานี้ขณะนี้เสนอตอน
เขา กินบอก กินมาม่าแล้วก็ยาบอก
มาเยี่ยมบ้านยาย ครับผม ลูกหลานเนี่ยกำลังโสยมาใหม่ครับ
กินแต่มาม่าเลือดหมูนั่นก็เป็นสูตรก๋วยเตี๋ยวสูตรมือสูตรมาเขาก็ ไปบ่เกลือ เออจังหวะมันเคยซื้อมาจนมันจำหาอย่างนี้มันเบิด ว่าก็ได้
นี่ไงเอา
เอาแล้วมาหลอกขายแต่
น้ำหน่อยจ้ะ
ไปเสียตอน
บอกแล้วมันน้อย ไม่เป็นไรน้ำน้อยรสชาติอร่อย
แต่เขาใหญ่ไปสองหน่อย
ให้ลงใจกินด้วยหน่อยได้ไหม
ได้ลุงจะต้องเอาถ้วยมา
<laughs> ลุงใจพูดเล่นลุงใจ ก็แล้ว อร่อยยังเลย
มันเน่ามันเป็นบ่งเออมันหงอกมัน มันบ่คือของได้ที่ส่งสิไปได้เต็มเลย เออมาแหงมันนั่นเข้าใจกับดอกมากเลยเห็นว่ามันจอบน้อยนี่แหละมันถาม
หลานๆครับมาจาก
มันถามมัน
สมุทรสาครแล้วก็
แต่เห็นมันยอดที่มันบอกตอน
อยู่บ้านเขาเลย
ว่า